เลเวล5โฮ ซาดัดซานะเรารักฟุตบอล Inazuma Eleven yeah โยโหเพลงนะ ดีเตอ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 อังกฤษมาเลยมึง โอ้โห ไปเลย yeah โอ้โกจิเซิร์ต โอ้ยคาเบียในคาคอคาเบียมานะคาเบียมาไอ้อ้วนนั่นน่ะ นี่ โอ้โห นี่เขาปั้นนะ เอาไปเลยโอ้มีเยอะมากโอ้ เฮ้ยไม่ไหวละ พวกเราสู้เอนโดนะเอนโด โอ้โหไปเลย เดเตอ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 โอ้โห เตะไปเลย นี่ลูกเตะสลาตัน ไปเลยเอนโด ไปเลย ซานาซานาชิกาลิโย โอ้ ซานาแซนอัพ เยโดซานอัพแซนอัพพวกเราฟุตบอล Inazuma Eleven อินาซึมะ อินาซึมะฮีโร่ เยี่ยนะฮะ
Inazuma 11.
นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Inazuma Eleven นะครับผม นะขั้นก็อยู่ในภาคของ NDS นะครับผม ก็เป็นเกมที่ผมเนี่ยลงทุนนะซื้อ NDS มาเพื่อเกมนี้เลยนะ โอเคมา NDS เนี่ยสามารถซื้อได้นะฮะ ซื้อเล่นเนี่ย200 บาทนะครับผม แต่ว่าซื้อมาแล้วคุ้มมากนะครับผม โอเคมา โอเค New Game ครับผม มาเริ่มเล่นกันเลยครับผม ผมเคยเล่นไปแล้วนะฮะ เมื่อสมัยโหนานมากนะ เป็นปีนะฮะ เป็นแบบ เป็นปีนะครับผม นะ ผมก็มาเล่นอีกครั้งนะฮะ ผมเคยเล่นจบภาค3แล้วด้วยซ้ำนะครับผม มาครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นใหม่นะฮะ โอเค เรื่องราวของ Inazuma เนี่ย Eleven เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของเอนโดมามุรุนะฮะ ที่ไล่ตามความฝันของตัวเองนะครับผม เพื่อที่จะเล่นฟุตบอลนะฮะ ก็ความฝันของเขาก็คืออยากจะเข้าเล่นฟุตบอลฟรอนเทียร์นะฮะ ปู่ของเขาเนี่ยก็เคยเป็นนักฟุตบอลนะครับผม แล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะ รถชนนะครับผม ตูมตายทั้งคันนะฮะ โอเค ไม่ต้องมา spoil นะผมรู้นะฮะ โอเค เพราะผมดู Inazuma Eleven อะภาคของเอนโดจบหมดแล้วนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ดูภาคโกนะครับผมภาคโกผมเกลียดนะฮะผมเกลียดภาคโกนะผมไว้ก่อนเลย ผมไม่ชอบ Inazuma Eleven ภาคโกอ่ะบอกตรง นะเอนโดครับผมมาที่บ้านเป็นชมรมนะฮะก็ไอ้พวกนี้ก็ไม่เคยคิดจะ ซ้อมอะไรเลยนะฮะ ก็เล่นนะฮะ เฮ้อ โอ้โหเล่นไอ้นั่นเล่นเกม NDS นะ
Oh, yes!
เออเย่ เออทำไรเนี่ย งานแรกมันเล่น NDS อยู่นะเห็นไหม เฮ้ย
Come on, let's do some practice.
พวกนายไม่คิดจะเล่นไม่เคยคิดจะ ฝึกฟุตบอลกันเลยเหรอใช่
Practice. Mark, come.
It's not like there's a rule. Yeah, let's just...
ไอ้พวกนี้ก็ไม่สนนะฮะ โอเคใกล้
Hey, guys! You all feel like playing football, don't you?
ฉันว่าตอนนี้ นายพยายามบอกเลยพวกนายรักฟุตบอลไหมล่ะ ไม่
Why is Mark the only one who ever gets...
เขาจะ เป็นอะไรของเขาเนี่ย
Maybe he's got an upset tummy.
นะฮะ
Plus, I've heard
นะฮะ โอเค ฉันไม่มีเวลาแล้ว โอเคนะไปนะครับผมก็ไปซ้อมนะฮะไอ้พวกนั้นไม่มาซ้อมด้วยนะครับผม ก็ระบบของ Inazuma Eleven เนี่ยก็จะเป็นการออกท่านะผมเหมือนกับในซีรีส์เลย นะครับผมมา โอเคครับสวัสดีครับผม อ๋อโอเค อ๋อไอ้นี่อ๋อไอ้แว่นนี่ฮะผมจำได้ เป็น คนที่กากมากนะผม ในเรื่องอินาซึมะนะ แต่ว่าพี่มันอะเก่งนะโอเคไปละ ตื้อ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  เขาจะเฮ้ยนั่นอะไรเนี่ย โจโจ เฮ้ยนี่มันสนามฟุตบอลนี่ อ๋อไอ้พวกนี้คือชมรมกีฬานะฮะมาวิ่งนะครับผม อ้าว เอาเฮ้ย อะไรฮะอยู่ดีมาหาเรื่องนะ เดี๋ยวอ้าวไอ้สัตว์อ้าวทำแบบนี้ไฟเลยไหมเดี๋ยวปุ่มควักปืนอยู่ไหนเนี่ยอะ ปืนปุ่มหยิบมีดอะอยู่ไหน ไม่มีนะ เฮ้ย อ้าวอยู่ดีมาหาเรื่องนะ ได้อยากหาเรื่องใช่ไหมอยากมีเหลืองใช่ไหม อยากมีเหลืองมาก็จัดให้นะฮะ อ๋อก็มาสอนระบบนะฮะโอเคผมเป็นระบบก็เป็นการลากนะครับผม ฮึบ เอ้ยเอนโดฮะปั๊บอันนี้ โอเค ชนกับสไลด์นะผมขอสไลด์ดีกว่านะฮะ ปั๊บ โอเค โอเค วินนะ ตือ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 โอเค เวล2นะครับผม ระบบการลากนะฮะ คือการเดินนะครับผม สอนระบบการเดินนะ แล้วก็ระบบการคุย แล้วก็ระบบเปิดกล่องนะครับผม โอเค อ๋อ อันนี้ก็มาเรียกนะฮะ ไป นี่ก็เดินนะ โอเค เฮ้ย พวกนายโอเคไหมอ่ะ ใช่ ขอบคุณมากเลยที่มาช่วยนะ โอเค นั่นก็ไปวิ่งนะ เป็นชมรมกีฬานะ โอเค อ๋อ นี่ไง ฟุตบอลฟรอนเทียนะ ความเป็นใฝ่ฝันของนักเรียนม.ต้นทุกคนนะครับผม นี่ก็ฝึกเล่นฟุตบอลอยู่นะฮะ ตอนกลับบ้านนะครับผม เอื้อ เฮ้อ เฮ้อ ไม่ไหวแล้ว ใครเนี่ย อ๋อเจ็บ
That hurts.
นายเป็นใครน่ะ ฮะ ฟุตบอลเหรอ เฮ้อ ไปละ นะ
Are you okay? Yeah.
อยู่โอเคนะ ไป
Axel? Yeah.
โอเค
It's real.
yeah very
That'd be. <laughs> Yeah.
yeah ไปกันเลย
I'll have to ask. Hey, Mark! Steve! Mr. Winter.
อ๋อ ไอ้นี่มาเรียกนะว่า
Right. Yeah, but.
อะไรวะ โค้ช
Yeah.
กัปตันฟุตบอล เอ้ย โค้ชกัปตัน เอ้ย โค้ชเรียกนะฮะ โค้ช เป็นแบบเหมือนครูที่ปรึกษานะฮะ ของชมรมฟุตบอลเรียกนะครับผม ก็ไปหานะฮะ โอเค สวัสดี โอเค นี่ใครอ่ะ อ๋อ นี่เป็นลูกสาวผอ.นะ ไป เรื่องของเขานะ เขาก็มาแอบมองนะครับผม โอเค ปะ โอเค สวัสดี มีเรื่องอะไรเหรอ นะฮะ โอเค นี่ฮะ เป็นครูที่ปรึกษานะครับผม นี่ก็มาพูดนะว่าจะทำการซ้อมแข่งนะกับทีม เทโคคุนะ ผมขอเรียกว่าโรงเรียนสาคูนะครับผม ที่จริงโรงเรียนเนี่ยมันเรียกว่าเทโคคุนะ แต่ผมขอเรียกว่าโรงเรียนสาคูนะฮะ โอเคปะ โอเค ต้องแข่งกับโรงเรียนสาคูนะ มา นะ เป็นโรงเรียนที่ทำขนมอร่อยนะฮะ โอเคปะ โรงเรียนสาคู คิดได้ไงวะ โคตรเท่ เรียกว่าคุยนะว่า เอ้ย จะเอาไงดีฮะ โอเคฮะ เราต้องไป โอเค chapter 1 นะ ผม
Chapter 1. Royal Academy is here.
What Academy Care อ่านอังกฤษไม่ออกนะฮะ โอเค ก็สำหรับคนที่อ่านอังกฤษออกก็เพลินเลยนะ แต่ว่าภาค3นี่เป็นญี่ปุ่นนะ โอเค โอเคนะ นี่ก็นะ มาพูดคุยนะ โอเค คือนี่ให้เรา ไปไหน โอเค ดูเหมือนจะให้เราไปนะฮะ โอเคปะ ให้เราไปไหนเอ่ย โอ เค ดูเหมือนเราต้องขึ้นไปโรงเรียนนะ ขึ้นไปข้างบนนะครับผม เพื่อไปหาผอ.นะ โอ้โห กล่องนะ กล่อง ไม่ได้ของดีมันสกลนะ ต้องเปิดนะ เดได้ข้าวปั้นนะครับผม ข้าวปั้นนี่จะเพิ่ม TP นะ เอ้ย เพิ่ม เดี๋ยวระบบ TP ระบบอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมค่อยมาสอนทีหลังนะฮะ ระบบของเกมนี้ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะฮะ โอเค เอา ไปไม่ได้อะ สงสัยมันให้เราไปไหนวะ ไปหาสมาชิกเหรอ ไม่ใช่เนี่ย มันให้เราไปไหน ลืมอ่ะ ไม่เล่นนานนะ โอเค มั่วครับผม หลักการในการมั่วนะ ที่ไม่ต้องพึ่งหัวดิจิตัลนะ เกี่ยวอะไรวะ โอ้โห เดินอ่ะ สวัสดี อ๋อ นายไม่คุยกับเราอ่ะ เราก็ไม่คุยกับนาย สวัสดี ไม่คุยกับเราอีก โอ้ โอเค สวัสดี ไม่คุยกับเราอีกแล้ว หยิ่งจังเลยโรงเรียนเนี้ย โอ้ ไม่ให้ของอ่ะ โอ้ย เอ้ย ของกล่อง เป็นน้ำนะฮะ เป็นนมนะครับผม ฮะ โอเคนะ โอเค มีรูปตกใจก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับผม โอเค ไป โอเค ต้องไปคุยกับไอ้คนเมื่อกี้นะฮะ ทีนี้ก็จะมาพูดคุยนะ โอเค นิวครับผม โอเค ให้เราไปที่แมปใหม่นะฮะ ไป แล้วก็ไปนะครับผม ก็ได้มีลูกศรขึ้นนะ โอเค สวัสดี มาไฟกันอีกรอบไหม โอเค ไม่นะ กระจอกนะครับผม โอเค ไปที่หอสูงนะฮะ โอเคนะครับผมนี่คือโรงเรียน ไลมงนะ คติของโรงเรียนไลมงก็คือใครแพ้มาอยู่ทีมกูนะครับผม เป็นคำคมนะฮะใครแพ้มาอยู่ทีมกูนะไป โอเคมานะ ก็ผมก็ชื่นชอบอินาซึมะมากเลยนะคือแบบ ผมชอบมากชอบมากนะยกเว้นภาคโกนะผมภาคโกผมไม่ชอบนะโอเค มันต้องมีกล่องนะแอนเดอร์สันแอบมาทำอะไรแถวนี้เอ้ยรู้นะมาทำอะไรไปละ โอเคนะไปเราไปกวนชาวบ้านเสร็จแล้วเราก็ ขึ้นนะแต่ว่ามันต้องมีกล่องนะ ไอเทมนะไอเทม นี่ไง รูปประคำนะฮะ หรือสร้อยมือนะผมเอาไว้เพิ่มสถานะนะเดี๋ยวค่อยไว้ว่ากันทีหลังนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่จำเป็นต้องใช้นะ ไป โอเคที่ผมอัดความละเอียด 7.5 เมกนะฮะความละเอียดก็จะชัดนิดนึงนะครับผม ก็เมกก็อัปโหลดค่อนข้างนานหน่อยนะแต่ว่าทำใจนะครับผม นี่ฮะสมุดของคุณตานะฮะ ซึ่งจะเป็นการรวบรวมท่าไม้ตายต่างๆนะที่คุณตาบันทึกไว้ให้นะฮะ โอเค ก่อนนะ แบตหมดยังยังนะโอเคเล่นได้อีกนานนะ ปลาลงนะฮะ โอเค ป่ะ let's go เอ้าอะไรอ่ะ อ้าวอยู่ดีพวกนี้ก็มาหาเรื่องนะใครวะ อ๋อใครที่ดูอินาซึมะก็จะรู้นะฮะว่าไอ้นี่เป็นใครนะฮะ ไอ้นี่เป็นคนที่มากวนตีนนะฮะเอนโดตอนที่เอนโดไปฝึกฟุตบอลที่ริมแม่น้ำนะฮะแต่ว่านี่มันในเกมนะในเกมมันก็เนื้อเรื่องอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะฮะ แบบไทม์ไลน์อาจจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่าระบบก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ โอเคไอ้นี่ก็มาหาเรื่องเรานะฮะ เหมือนกับในซีรีส์เป๊ะเลย นะก็เหมือนเดิมนะผมเหมือนในซีรีส์เลยต้องมีคนมาช่วยนะฮะ ซึ่งคนที่จะมาช่วยก็คือเฮ้ยแกน่ะ ไปตายซะเฮ้ยไม่ไหวอะหมัดแน่เหลือเกินฮะ ต่อไป
What a wimp!
ไอ้พวกแกน่ะฮ่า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 เฮ้ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ยพวกแกเนี่ย เฮ้ย ชวบ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้อ เฮ้ย โหลูกเตะเมื่อกี้ สุดยอดเลย
That kick was amazing!
นายคิกนะเตะได้ดีเนี่ย
That kick? Are you Axel Blaze?
เฮ้ย สวัสดี นี่เจ้าจับมือ
How about playing football with us?
มาเล่นฟุตบอลกันไหม ฮะ ก็เห็นผู้หญิงโลลิคนหนึ่งฮะกำลังจะถูกรถชนนะ โอ้ไม่
Sorry.
ขอโทษนะ
I quit
ฉันไม่เล่น
playing football.
ฉันเกลียดฟุตบอล นะ อ้าว ไม่เล่นฟุตบอลนะ เกลียดนะครับผม โอเคนะ โอเคนะ เอนโดก็เชื่อใจนะฮะว่าไอ้นั่นน่ะต้องเล่นฟุตบอลชัวร์นะครับผม เพราะแบบถ้าเกิดไม่ได้รักฟุตบอลหรือไม่เล่นฟุตบอลเนี่ยมันคงไม่เตะได้ขนาดนั้นหรอกฮะ โอเคนะ นี่ก็มานอนนะฮะ กลับบ้านนะฮะ นะก็มาไหว้นะฮะ เป็นรูปนะครับผม ของคุณตานะฮะ ที่เสียไปนะครับผม ไม่ต้องมาสปอยนะ บอกไว้ก่อนเลยนะ ไม่ต้องมาอวดความรู้นะ เรื่องอินซึมะนะฮะ ไม่ต้องนะ ผมรู้นะ ผมไม่ต้องห่วงนะ ผมรู้นะ ผมรู้ทุกอย่างนะครับผม ยกเว้นเรื่องตัวเองนะ โคตรเท่ นี่ก็มาพูด อุ้ย น่ารักอ่ะ เอ้ย คนนี้น่ารักนะฮะ ไป นี่ก็มาหานะฮะ เอนโด มีคนมาหาเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ฮะ นักเรียนใหม่ครับผม เนี่ย โกนจินะฮะ โกนจิชูยะนะ ใช่ป่าวะ พ่อนาย นาย อยู่ห้องเดียวกันเลยเนี่ย โอเคตามนะฮะ โอเค follow me นะครับผม ไป อันนี้ก็ลงไปข้างล่างนะ โอเค ต้องตามนะครับผม การเสือกของเอนโดนี่คือเรื่องที่หนึ่งเลย เรื่องหนึ่งเลยแล้วนะ ไป ลงนะ โอเค ตามนะ นี่ก็มาพูดคุยนะ โอเค ว่าให้ไปหานะครับผม โอเคเราต้องไปหาใช่ไหม เอาไม่ใช่นะ โอเค โอเคตืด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  ตืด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  เอาให้เราไปไหนอะ อ๋อนี่ก็มาลิ อะไรอะ มีเรื่องอะไรครับผม โอเคผมว่าเราหยุดกัน part 1กันแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเรามาต่อกันกับ Inazuma Eleven Go Striker นะครับผม ถุย Inazuma Eleven นะผมเฉยๆนะ NDS นะครับผม โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเค bye จ้า เดี๋ยว part หน้าเราจะมาลุยกันต่อนะครับผม โอเค bye จ้า